เรียนท่านประธานจัดงาน ไลออนวัชริศ ลื่นบุญ รองผู้ว่าการภาค คนที่หนึ่ง ท่านอดีตกรรมการอำนวยการไลออนสากล ท่านไลออนพงศักดิ์เกศสุวรรณวงศ์ ท่านประธานสภาภาครวม 310 ประเทศไทย ท่านไลออนเจริญสุขกิตอิทธิ ท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านมวลสมาชิก และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในค่ำคืนนี้ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า คนที่ประกอบคุณงามความดี ให้กับภาค 310A2 นั้น ต้องได้ผลออกมาตามที่ท่านได้เห็นในค่ำคืนนี้ คุณงามความดีของท่านอดีตผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้น ท่านไลออน ดร.พีรวัฒน์ ธรรมอุทัยพร ท่านได้นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ภาค 310A2 ของเรา ได้ริเริ่มพัฒนาโครงการต่างๆ เช่น โครงการเพิ่มสมาชิกไลออน และเพิ่มสโมสรไลออน พร้อมโครงการอื่นๆอีกมากมาย ตลอด1 ปีที่กับผมได้ติดตาม และ ร่วมทำงานกับท่านมา ท่านได้เสียสละ และอุทิศตน เพื่อองค์กรไลออน ผมจึงขอเรียนเชิญท่านไลออนและท่านผู้มีเกียรติในห้องนี้ ได้โปรด ลุกขึ้นยืน และปรบมือเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านไลออน ดร.พีรวัฒน์ ธรรมอุทัยพรและผู้สมรสครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ ครับสำหรับพิธีในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาผู้ว่าการและสากลภาครวม30ประเทศไทยและอ้อนเจริญสุขกิติทิร่วมพิธีด้วย ผมขอเรียนเชิญท่านเป็นตัวแทนผู้มีเกียรติกล่าวแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการและสากลภาค 310 A2 เพิ่งผ่านพ้นขอเรียนเชิญท่านครับ
ขอบคุณมากครับ ดูแล้วตื่นเต้น และดีใจเป็นอย่างยิ่ง กราบเรียนท่านประธานจัดงานท่านประธานพิธี ท่าน อดีตเป็นอดีตไปแล้วนะฮะกรรมการสากลนะครับ คนเรามันมีอายุ ท่านอดีตผู้ว่าการภาค อดีตประธานสภาผู้ว่าการภาค กรรมการบริหารของสโมสรและกรรมการบริหารของไลออนและเพื่อนสมาชิกไลออนที่เคารพรักทุกท่านครับ พูดถึงอายุแล้วก็เหนียวไส้ ผมเองก็ไม่น้อยนะครับ ผมเป็นสมาชิกไลออนมาแล้ว40 ปีนะครับเป็นผู้ว่าการภาคมาแล้ว16 ปี ปีนี้จะเป็นประธานสภา จริงๆครอบครัวบอกโอ้ยป้าอย่าไปเป็นเลยอายุเยอะแล้ว ผมอายุเยอะมันตัวเลขอย่าไปดูกันเลย หัวใจมันยังอยากเป็น เพราะว่าเป็นมาทุกตำแหน่งเป็นไลออนมาแล้ว40 ปีประธานสภาตำแหน่งเดียวยังไม่ได้เป็น ขอให้เป็นสักทีละ ทีนี้เป็นมาแล้ว7 เดือนแต่เหลือ5 เดือนผมจะรอดไหม แล้วสุดท้ายทีนี้ทุกท่านนะครับผมเห็นเป็นประจำและสนิทสนมกันแล้วดีใจมากเลยครับ เรามันเป็นไลออนมานานแล้วมันเข้าไปถึงกระดูกนะไม่ใช่เรื่อง วันวันหนึ่งก็มีแต่ไลออนลูกๆป้ามีแต่ไลออน ก็เป็นบรรดาแล้วเพื่อนที่ไลออนจากนั้น ก็ต้องไปไม่ไปไม่ได้ ก็เห็นแล้วก็ดีใจสบายใจกลับไปก็นอนสบาย นะครับถ้าไม่ได้มาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ ผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้น ก็สมแล้วท่านเป็นด็อกเตอร์ผู้ว่าการภาคหลายคนก็ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ ท่านเป็นด็อกเตอร์ก็มีความรู้เยอะเรียนเยอะก็ต้องทำเยอะนะฮะเป็นธรรมดาทำน้อยไม่สมกับตำแหน่งก็การแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นนะแล้วก็โงเ่เฮงก็ดีนะก็ ของ คู่สมรสนี้ของร่ำรวยเยอะครับเพราะว่างานการเก่งทำงานเยอะคนเก่งมันก็ทำงานเยอะทำงานเยอะก็รวยเยอะแน่นอนครับแล้วก็เป็นที่พึ่งของผู้ยากไร้ตามอุดมการณ์ของไลออนของเราถือว่าโชคดีของไลออนนะครับสำหรับทุกท่านที่เป็นไลออนอยู่ในที่นี้นั้น ก็ผมในฐานะเป็นประธานสภาก็ขอชื่นชมทุกท่านที่ทำงานด้วยความเข้มแข็งทำงานด้วยความตั้งใจและเสียสละขอให้ความดีของทุกท่านจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่สิ่งใดสมความปรารถนาทำธุรกิจเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ยังไม่ได้ขอบคุณสดุดีแล้วก็รำลึกถึงอดีตผู้ว่าเดี๋ยวมันตกไปไม่ได้ กลับมาบ่อยกลับมาหน่อยครับก็รำลึกถึงอดีตผู้ว่าจริงๆนะครับอดีตผู้ว่าก็มีแล้วทั้งหมดก็19คนเมื่อกี้บอกว่า19ปีแต่ผมมาเป็นสมัยมีแต่พรรค A กับ B เท่านั้นเองนะครับมันนานมากแล้วก็ไม่เป็นไรนานแล้วปล่อยนานไปเราก็มีปัจจุบันกันแล้วกันนะครับครับก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยสิ่งเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกชายเสียวเก่าเกี่ยวเก่านะครับ แล้วก็ ตัวทางไทยเกไลคังเชียงอันจอผู้โตนั่นที่ไงใส่จู่ไว้ไงกองยังกองหวยเสียเสียด้วยขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณท่าน
ท่านประธานพิธีผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ท่านไลออนชูศักดิ์ กาญจนา ท่านอดีตผู้อำนวยการไลออนสากลท่านไลออนพงศักดิ์เกศสวัสดิโอ ท่านประธานสภา ผู้ว่าการภาครวม 310 ประเทศไทยท่านเจริญสุขกิติธิท่านประธานจัดงาน อดีตผู้ว่าการภาคคณะกรรมการเพื่อนสมาชิกแขกผู้มีเกียรติ ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืน ที่มีความสุขมากๆอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับ เกียรติได้รับความเมตตาจากเพื่อนๆสมาชิก ต้องขอขอบคุณท่านประธานจัดงาน ท่านไลออนวัชริศรื่นบุญรองผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ท่านที่ 1ครับท่านเป็นผู้มีความตั้งใจสูง แล้วก็ คณะกรรมการให้ความร่วมมือกับท่านเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณคณะกรรมการชุดนี้ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล ผมนั้นเคยทำงานอยู่ด้านล่างจนเคยขึ้นมานั่งข้างบนก็รู้สึกประหม่าเหมือนกัน นะครับยิ่งมีไฟสองหน้านี่ยิ่งจะมองไม่เห็นใครทั้งนั้น นะฮะ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาในงานในค่ำคืนนี้ถ้าปราศจากพวกเรา ค่ำคืนนี้ก็คงจะเงียบเหงา ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันทำรงไว้ซึ่งประเพณีที่ดีของไลออนเป็นการเชิดชูเกียรติเป็นการ ให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้นำ ที่เสียสละ ทำงานเพื่อองค์กร เสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ท่านครับในโลกใบนี้มีประชากรถึงประมาณเกือบ 4,000 ล้านคน 4,000 ล้านคนไม่ใช่น้อยนะครับและแต่ละชีวิตที่จะเกิดมานั้น ไม่ใช่ว่าเกิดมาได้ง่ายๆไม่มีใครรู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่า พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้นะครับ และถ้าเกิดมาแล้ว ก็ต้องดิ้นรน ความเป็นอยู่ ยากลำบาก การที่จะมีชีวิตอยู่ได้นั้นมนุษย์ทุกคนต้องแสวงหาต้องดิ้นรน มีคนจำนวนไม่มาก ที่มีโอกาส เหมือนเช่นพวกเรา มีอาหารครบ3มื้อมีที่อยู่อาศัย มีสรรพสิ่งที่จะสรรหาบำรุงความสุขให้กับตัวเราเอง แต่ในโลกใบนี้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นความโชคดีของพวกเรา เกิดขึ้นจากการที่พวกเรา มีความขยันหมั่นเพียร มีความอุตสาหะ มีความตั้งใจ ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น และในมวลหมู่ผู้คนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีนั้นมีเพียงน้อยนิดครับ ที่จะเสียสละตัวเอง มีเพียง 1,400,000 กว่าคน ที่มีอุดมการณ์ที่จะช่วยเหลือผู้ซึ่งยังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ผู้ซึ่งยังเดือดร้อนประสบภัยพิบัติ ให้ชีวิตเขาดีขึ้น ให้พ้นจากทุกขเวทนา พวกเรา ต้องต่อสู้กันมา ยาวนาน กว่าที่จะมาถึงวันนี้ เราต้อง ต่อสู้กับใจของเราเอง ที่จะลุกขึ้นมา ให้บริการทำหน้าที่ ที่คิดว่ามนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาด้วยความยากลำบากพ้นทุกข์แล้วเราต้องการ ทำให้ผู้อื่น ได้มีความสุขสบายบ้าง แม้แต่ชั่วขณะหนึ่งชั่วเวลาหนึ่ง ค่ำคืนนี้เป็นพิธีสดุดีอดีตผู้ว่าการภาคและรำลึกถึงคุณงามความดีของอดีตผู้ว่าการภาค แต่ผมนั้นผมจะบอกกับทุกท่านว่าค่ำคืนนี้ ต้องเป็นคืนที่สดุดีพวกเราทุกคนด้วย พวกเราทุกคนที่ได้ร่วมทำคุณความดีมา ตลอด ระยะเวลาที่เรา เป็นผู้มีจิตอาสา ที่ใช้ ชื่อว่าไลออน ขอทุกท่านปรบมือให้กับตัวท่านเองครับขอสดุดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในปีที่ผ่านมานั้น ผมก็ได้รับความเมตตากรุณาได้รับความรักจากพี่ๆเพื่อนๆผู้อาวุโสทั้งหลาย ที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือทำงานไม่ใช่เฉพาะผมเพียงคนเดียวที่ทำงานได้ประสบความสำเร็จ ตามที่ตั้งใจไว้มีบางอย่าง อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่ก็ได้ทุกท่านให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับอยู่ในใจตลอดก็คงจะไม่ลืม ทุกท่านได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถไม่ว่าเป็นคณะกรรมการท่านใดหรือเป็นสมาชิก และหนึ่งในสมาชิก ที่ผม จะต้องบอกว่าขอบคุณเป็นพิเศษขอบคุณมากๆกับการที่ท่าน ได้ช่วยเหลือผมตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการภาคท่านติดตามผม ไปเยี่ยมสโมสรไปทำกิจกรรมด้วยกัน เรียกว่า ขึ้นเหนือ ตลอดนะครับไปเหนือล่องใต้ วันนี้ผมขอเชิดชูเกียรติให้กับท่านอดีตเลขาธิการภาคท่านไลออนพิชิตวงศ์หนองเตยครับขอเรียนเชิญครับ ท่านเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง ครับเหรียญเกียรติยศทองคำแท้นี้มอบให้ท่านเป็น เกียรติประวัติครับ และอีกสองท่านนะครับ หากไม่ได้ท่านทั้งสองแล้วการทำงานเพิ่มสมาชิกจะไม่ได้มีผลรุ่ล่วงสำเร็จดังที่ปรากฏอยู่ หนึ่งในสองท่านนั้นคือท่านไลออนอภิชัยตระกูลสายครับประธานฝ่าย GLP ขอเรียนเชิญรับมอบเข็มเกียรติยศทองคำแท้ และท่านนี้จะเป็นใครอื่นไม่ได้ที่ท่านให้ความเอาใจใส่ไลออนเรามาโดยตลอดเป็นทีมที่เข้มแข็งของเรานะครับท่านไลออนประหยัดสิรินภาพันธ์เรียนเชิญมารับเข็ม เกียรติยศด้วยครับ ผมเข้ามาเป็นไลออน เมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับก็ช่วยเหลืองานเล็กๆงานน้อยๆมาโดยตลอด มีหลายท่านถามผมว่าตลอด 5 ปีที่ทำงานในตำแหน่งคณะกรรมการ ภาคคือเหรัญญิกภาคเลขารอง2รอง1จนถึงผู้ว่าการภาคนี้เดินทาง ไปเท่าไหร่แล้ว ก็ดูจากเข็มไมล์รถ2คันก็ประมาณ 250,000 กว่ากิโล อาจจะตกหย่อน แต่การใช้ระยะเวลาของผมการใช้ ปัจจัยศักยภาพต่างๆผมว่า คุ้มค่าครับการที่ได้เห็นพวกเรามีความรักความสามัคคีกัน เราต่างทำความดีให้ซึ่งกันและกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี คุ้มค่ากับการที่เราเป็นไลออนเป็นผู้ให้ ที่ดีครับ ผมขอมอบบทเพลงนี้ให้พวกเราทุกคนนะครับสำหรับพวกเราผู้ทำความดีทั้งหลายนะครับ
ใจ เธอไม่พูดกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา คงรักษาและต้องดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็เลยคบกันไป สั่งสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี ช่วยกันร้องครับ เก็บไว้ ทุกทุกเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดี สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ช่วยกันร้องนะครับ ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จาก ก็ฝากดวงใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแยบๆในระหว่างทีมบริหารครับ มีส่วนที่ทำให้เรารักกัน บางครั้งอาจจะขัดแย้งกันบ้างก็ขอให้นึกว่าการทำงานทุกการทำงานความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน หลังจบจากการทำงานแล้วเรายังคงเป็นเพื่อน เหมือนเดิมนะครับ เก็บ ทุกทุกเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บ ไว้ รวมกันเป็นภาพดี สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จาก ขอบใจ จริงๆสิ่งเหล่านี้คือความผูกพัน ตลอด ขอบคุณ ทุกๆความรักที่มอบให้ครับ
ครับ สำหรับบทเพลงที่จบไปนะครับก็เป็นบทเพลงแทนความขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากตัวแทนสมาคมสโมสรไลออนสากล ขอเรียนเชิญท่านอดีตกรรมการหน่วยการไลออนสากล ไลออนพงศักดิ์เกียรติสวัสดิวงศ์ได้กล่าวแสดงความยินดีและมอบของที่ระลึกให้กับ
การภาค 30A2 ร้อนชูศักดิ์และเลดี้อุบล ประธานสภาภาครวม 30 ประเทศไทย เจ้าของโสมเกาหลีตังกุยเจ้า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม 80 ยังดูเหมือน 65 เพราะกินโสมทุกวันทุกวันและทุกวัน ท่านผู้ว่าเพิ่งผ่านพ้น ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับท่านผู้ว่าดร.พีรวัฒน์ ที่มาจากเชียงใหม่ และมาจากกรุงเทพ คือผู้ว่าพัชระโชควิชัย ท่านอดีตผู้ว่าการภาคจากภาคดี และคณิษฐาและคู่สมรสซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญแห่งชาติซึ่งมานั่งอยู่ที่นี่นานแล้ว อดีตจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอดิศรนวลศรีผมไม่ให้ท่านอีกครั้ง ท่านอดีตผู้ว่าการภาค 310A อดีตผู้ว่าการภาค 310A2 ทั้ง 13 ท่านรวมดร.พีรวัฒน์ ผมนับได้บนเวทีเลข 13 เป็นเลขมงคลคืนนี้ ท่านประธานจัดงานผมต้องขอขอบคุณที่เชิญผมมาเป็นตัวแทนร่อนสากลกล่าวสดุดีเพชร2 เม็ดบนเวที ก็บอกว่าทองแท้นี่ไม่กลัวไฟ เหล็กก็ไม่กลัวการทุบตี และที่สำคัญคนดีไม่กลัวการพิสูจน์ ปรบมือให้ทั้งสองท่านอย่างครับ ขึ้นเนี่ย ก็ภูมิใจเพราะพวกท่านเลือก แล้วสากลกำหนดให้ผู้นำทำงานคนละปีเท่านั้นเอง เมื่อ 365 วันผ่านไปจบไปท่านก็เป็น past district governor เพียงแต่ว่าผ่านมาปีหนึ่งเขาเติมข้างหน้า immediate past district governor เพราะฉะนั้นคำว่า past หรือ immediate past ปีต่อไปเป็น past ใช้ตลอดเมื่อกี้คงจะเป็นการพิสูจน์ว่า ผู้ว่าที่อยู่ในดวงใจของเราและเลดี้ของท่าน ร้องเพลงก็เก่ง พูดก็ประทับใจ แต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านทองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมต้องขอขอบคุณ ในใจของท่าน คนเราเนี่ย ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กทันที เรื่องยากก็จะเป็นเรื่องง่ายทันทีถ้าท่านมีใจ ถ้าท่านใส่ใจลงไป ในความเป็นไลออนส์ ในความเป็นผู้ว่าการภาคหรือไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคืนนี้เป็นคืนที่พวกท่าน มาให้กำลังใจ กับคนที่ทำงานไม่มีผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าการภาค 12 ท่านด้านล่าง ที่ท่านกรุณาเป็นตัวแทนพวกเราทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งที่อยู่ข้างล่างนะครับอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่าน ท่านผู้ว่าดร.พีรวัฒน์และเลดี้แล้วสุนิสาซึ่งทราบว่าเป็นนายกสโมสร ปีที่แล้วเป็นปีเฮงของชีวิตท่านครอบครัวธรรมอุทัยพร เพราะนอกจากท่านเป็นส่วนหนึ่งของโลกบริการที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทำงานร่วมกับผมและพวกเรา ท่านยังได้รับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิต ใช่ไหมครับเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วในปีที่แล้ว แล้วยังมีโชคชั้นสอง คือยังได้หลานสาวที่น่ารักด้วย นี่เป็นบุญนำ ผลบารมีที่ท่านบำเพ็ญเพียรแทนพวกเรา ขอแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่ง โอกาสนี้ คงเป็นเวลาที่พวกท่าน จะได้ชื่นชม จะได้สรรเสริญคุณงามความดี และก็ได้เห็นว่าท่านผู้ว่าดร.พีรวัฒน์และเลดี้สุนิสาเป็นผู้ว่าในดวงใจพวกเราจริงๆ ก็ขอให้ ท่านรองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่งและคนที่สองนำไปเป็นแบบอย่าง และผมเชื่อเหลือเกินว่า 310A2 จากงานสดุดีอดีตผู้ว่าการภาคดีที่สุดในประเทศไทย จากดีที่สุดในประเทศไทย ดีที่สุด ดีที่สุดจริงๆ คืนนี้เป็นงานที่ดีกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องให้เกียรติกัน ถ้าไลออนส์ไม่ให้เกียรติเราถ้าใครให้เกียรติกัน เพราะฉะนั้นการมีน้ำใจ การแสดงความรักการแสดงความปรารถนาดีต่อผู้ที่เขาเสียสละอุทิศตนหนึ่งปีนั้นเป็นความน่าชื่นชม ผมขอให้ผู้ว่าดร.พีรวัฒน์และเลดี้สุนิสา รักษาความดีนี้ต่อไป ทำงานให้กับภาค 310A2 ต่อไปได้ไหมครับ ก็บอกว่ายินดีครับ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณและเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกแขกผู้มีเกียรติยืนขึ้นอีกครั้ง ผมรบกวนแดนเซอร์รอหน่อยนะ แดนเซอร์กิตติมศักดิ์ซึ่งหาชมที่ไหนไม่ได้ ผมขอเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติกรุณาปรบมือดังๆเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ว่าดร.พีระวัฒน์ ธัมอุทัย ถึงที่สายดังๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับเชิญนั่งลงครับ ขอให้คืนคืนนี้เป็นคืนแห่งความทรงจำ เป็นคืนแห่งความดีงาม และเป็นคืนที่พวกท่านจะไม่ลืมว่าพวกท่านมีส่วนสำคัญในการที่สนับสนุนผู้ว่าในดวงใจของท่าน ขอแสดงความยินดีครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านกรรมการบริการไลออนสากลท่านไลออนพงศักดิ์เกียรติสวัสดีวงศ์เป็นอย่างสูงครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ขอเชิญท่านประธานในพิธี และอัญชูศักดิ์ผลกัญจนะเป็นตัวแทนของพวกเรามอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าการไลออนสากลเพิ่ง
ในช่วงนี้นะคะขอก่อนนะคะ ทุกท่านที่เตรียมสำหรับการแสดงความยินดีนะเป็นช่อดอกไม้ขอไว้ในช่วงหลังนะคะ และดอกไม้นะคะที่ท่านใดที่ยังไม่ได้เตรียมมาเพื่อแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ ยังมีจำหน่ายนะคะ ยังมีอีกไม่มาก ขอให้ทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้
ของที่ระลึกที่ท่านประธานในพิธีกำลังประดับให้กับท่านผู้ว่าเพิ่งผ่านพ้นนะครับ เป็นเข็มสัญลักษณ์ไลออนประดับเพชรนะครับ สิ่งของนะครับที่พวกเรามอบให้กับท่านในวันนี้นะครับเทียบไม่ได้เลยนะครับกับความเสียสละของท่านนะครับ ที่ท่านให้กับภาค A2 ของเรานะครับ สิ่งนี้เป็นเพียงสุดท้ายนะครับ จะมีการจับรางวัลนะครับสำหรับบัตร จะมีหางบัตรนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ รางวัลทราบว่ามีมากมายนะทีเดียว มีอะไรบ้างครับทราบไหมครับ
ทางทีมงาน ก็เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ไว้ว่า